สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาสุขแก้วค่ะ
ส่วนดิฉันนางสาวสุธิการแก้วสะแสนค่ะ พวกเราคือคณะผู้จัดทำพลังงานชีวมวลจากของเหลือทิ้งทางเกษตรร่วมกับผงตะไบเหล็กค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพูดถึงที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้ก่อนเลยค่ะ อ้อยถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอันหนึ่งของประเทศไทยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยส่งออกอ้อยเป็นอันดับที่2รองจากบราซิลค่ะ และก็จากพื้นที่สำรวจทั้งหมดนะคะทำให้เราพบว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นที่ไร่อ้อยทั้งหมดถึงประมาณ 11 ล้านไร่ค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ ซึ่งอ้อยนะคะสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายค่ะด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทำให้เกษตรกรที่อยากจะยึดอาชีพปลูกไร่อ้อยเป็นอาชีพหลักสามารถยึดได้ค่ะ เนื่องจากมีตลาดรองรับตลอดเวลา แต่ทุกคนคะในเมื่อมีผลิตภัณฑ์จากอ้อยแล้วก็ย่อมมีของเหลือทิ้งใช่ไหมคะ ซึ่งใช่ค่ะของเหลือทิ้งนั้นก็คือชานอ้อยเองค่ะชานอ้อยนะคะ ถือว่าเป็นของเหลือทิ้งที่มีเยอะเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ ที่แบบโดนเผาโดนกลบฝังดินบ้างมันเป็นมลพิษนะเนาะ ซึ่งประจวบกับในจังหวัดพิษณุโลกของหนูเองเนี่ยก็มีโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายจากอ้อยอยู่ค่ะ จึงทำให้ชานอ้อยถูกเหลือทิ้งเป็นจำนวนมากทางคณะผู้จัดทำเล็งเห็นปัญหานี้ จึงมีความประสงค์ที่จะทำพลังงานชีวมวลจากชานอ้อยร่วมกับผงตะไบเหล็กค่ะ เพื่อเป็นการลดขยะประเภทนี้ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือเพื่อศึกษาคุณภาพของพลังงานชีวมวลเมื่อผ่านการปรับปรุงด้วยผงตะไบเหล็กแล้วค่ะ
ต่อไปคือขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานนะคะ ที่การทดลองจะมี 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเตรียมตัวประสานที่มีผลต่อการขึ้นรูปค่ะ โดยตัวประสานจะมีสัดส่วนดังนี้นะคะ 20 ต่อ 1 15 ต่อ 1 10 ต่อ 1 5 ต่อ 1 และ 1 ต่อ 1 ค่ะนำไปอัดที่แรงอัด 50 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเป็นเวลา 30 นาที อบที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 ชั่วโมง นำไปศึกษาอัตราการเผาไหม้ค่ะ การทดลองที่ 2 คือการดูผลของแรงอัดที่มีผลต่อประสิทธิภาพของพลังงานชีวมวลค่ะ โดยนำสัดส่วนที่ดีที่สุดจากขั้นตอนที่ 1 นะคะ มาอัดที่แรงอัดดังนี้ค่ะ 50 60 70 80 90 และ 100 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรค่ะ อบที่ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 ชั่วโมง นำไปศึกษาอัตราการเผาไหม้และประสิทธิภาพการใช้งานค่ะ ต่อไปเป็นการทดลองที่ 3 นะคะ ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของพลังงานชีวมวลในผงตะไบเหล็กค่ะนำตัวประสานที่ดีที่สุดจากขั้นตอนที่ 1 นะคะ ผสมในผงตะไบเหล็กดังนี้ค่ะ 0.1 0.2 0.3 0.4 และ 0.5 กรัมค่ะ อัดที่แรงอัดที่ดีที่สุดจากขั้นตอนที่ 2 อบที่ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 ชั่วโมง นำไปศึกษาอัตราการเผาไหม้ประสิทธิภาพการใช้งาน ค่าความชื้น ค่าความร้อน และค่าขี้เถ้าค่ะ ส่วนต่อไปคือการเพิ่มประสิทธิภาพของพลังงานชีวมวล โดยเราจะทำเป็นฐานชั้นนอกและฐานชั้นในค่ะ ส่วนแรกคือฐานชั้นในสามารถติดไฟได้นาน มีสัดส่วน 100 ต่อ 60 ต่อ 40 ค่ะ อัดไว้ภายในท่อ PVC ค่ะ ส่วนที่ 2 คือฐานชั้นนอกสามารถติดไฟได้เร็ว จะมีสัดส่วน 100 ต่อ 60 ต่อ 40 ต่อ 8 ค่ะ โดยจะอัดไว้ในเครื่องอัดถ่านแบบมือชั้นนอกนะคะ ต่อไปคือผลการทดลองค่ะ โดยกราฟแรกคือสัดส่วนของตัวประสานที่มีผลต่อการขึ้นรูปของพลังงานชีวมวลค่ะ โดยจากกราฟจะเห็นได้ว่าตัวประสานที่ดีที่สุดก็คือเมล็ดมะขามนะคะ โดยกราฟต่อไปนะคะ จะเป็นผลของแรงอัดที่มีผลต่อค่าความหนาแน่นของพลังงานชีวมวลค่ะ จากกราฟจะเห็นได้ว่าเมื่อแรงอัดมากขึ้น ความหนาแน่นก็จะมากขึ้นค่ะ และแรงอัดนะคะยังมีผลต่อประสิทธิภาพการใช้งานและอัตราการเผาไหม้ค่ะ เมื่อแรงอัดมากขึ้นประสิทธิภาพการใช้งานก็จะสูงขึ้น และอัตราการเผาไหม้ก็จะต่ำลงค่ะ กราฟต่อไปนะคะก็คือ สัดส่วนของผงตะไบเหล็กที่มีผลต่อค่าความหนาแน่นของพลังงานชีวมวลค่ะ จากกราฟจะเห็นได้นะคะว่าเมื่อผงตะไบเหล็กมากขึ้น ค่าความหนาแน่นก็จะมากขึ้นเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะจะแสดงสัดส่วนของผงตะไบเหล็กที่มีต่ออัตราการเผาไหม้และประสิทธิภาพการใช้งานค่ะ เมื่อสัดส่วนของผงตะไบเหล็กมากขึ้น อัตราการเผาไหม้ก็จะต่ำลง และประสิทธิภาพการใช้งานก็จะสูงขึ้นค่ะ และเมื่อปริมาณของผงตะไบเหล็กเพิ่มมากขึ้น ปริมาณเถ้าและปริมาณความชื้นก็จะลดลงค่ะ และสัดส่วนของผงตะไบเหล็กที่มากขึ้นนะคะ จะส่งผลให้ค่าความร้อนของพลังงานชีวมวลมากขึ้น และค่าต้านทานแรงกดก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของพลังงานชีวมวลค่ะ ซึ่งผลการทดลองนี้นะคะจะเป็นผลการทดลองที่ต่อยอดมาจากของเดิมค่ะ แบ่งเป็น2 part ค่ะ part แรกนะคะจะเป็นการศึกษาสัดส่วนที่เหมาะสมต่อประสิทธิภาพของการติดไฟของพลังงานชีวมวลค่ะ ซึ่งสัดส่วนที่เราใช้นะคะจะเป็นสัดส่วนผงถ่านต่อน้ำต่อแป้งมันค่ะ โดยจากการนะคะเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วน100ต่อ50ต่อ50 100ต่อ40ต่อ50 และ100ต่อ70ต่อ40เนี่ยเราไม่ได้ทดลองค่ะ เนื่องจากไม่สามารถขึ้นรูปได้ค่ะ จึงทำให้เหลือสัดส่วน100ต่อ60ต่อ50 100ต่อ50ต่อ40 และ100ต่อ60ต่อ40 ค่ะ โดยจากที่ทดลองมานะคะทำให้เราพบว่าสัดส่วน100ต่อ60ต่อ40เนี่ยเป็นสัดส่วนที่ดีที่สุดค่ะ เนื่องจากใช้เวลาในการจุดน้อยที่สุด แล้วก็ใช้เวลาในการเผามากที่สุดค่ะ และในสัดส่วนเดียวกันนี้เนี่ยก็มีอัตราการเผาไหม้น้อยที่สุดด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาสัดส่วนของผงตะไบเหล็กที่เหมาะสมต่อประสิทธิภาพของการติดไฟของพลังงานชีวมวลค่ะ ซึ่งสัดส่วนที่เราใช้ในการผสมถ่านนะคะ คือผงถ่านต่อน้ำต่อแป้งมันต่อผงตะไบเหล็กค่ะ โดยจากการนะคะเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วน100ต่อ60ต่อ40ต่อ8เนี่ยเป็นสัดส่วนที่ดีที่สุดค่ะ เนื่องจากใช้เวลาในการจุดน้อยสุด และก็ใช้เวลาในการเผาไม่สุด และในสัดส่วนเดียวกันนี้นะคะ ก็มีอัตราการเผาไหม้น้อยที่สุดด้วยค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ เราจะทราบถึงประสิทธิภาพของพลังงานชีวมวลเมื่อปรับปรุงด้วยผงตะไบเหล็กแล้วค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ